สวัสดีค่ะพบกับพวกเราข่าวด่วนชวนคุยนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรานะคะชาว
วันนี้นะคะเราจะมาชวนคุยข่าวสั้นๆค่ะ สรุปข่าวสั้นๆที่เป็นกระแสในวันนี้นะคะ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะทุกคนเชื่อเรื่องมือที่สามขิงเมียหลวงไหมคะ
ดัง มีเหรอคะเดี๋ยวนี้
มีสิคะวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอข่าวนะคะมีมือที่สามนะคะ เป็น นักร้องชื่อดังท่านหนึ่งอักษรย่อนอหนูนะคะได้ซ่อนมือที่สามเอาไว้ที่บ้านแห่งหนึ่ง และ ผู้หญิงคนนั้นนะคะพยายามจะมีตัวตนเพื่อให้เมียหลวงเขารู้นะคะซึ่งตอนนี้ภรรยาหลวงเขาก็รู้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ดำเนินคดีฟ้องเรียบร้อย
ฟ้องเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นจำนวนเงิน10
อืม
ล้านนะคะ
หูยเยอะมากนะคะใช่เยอะมาก
เยอะมาก ค่ะ ก็
แล้วเขาจะทำยังไงคะ
จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ตอนนี้
ก็ เชิญข่าวต่อไปค่ะ
น่ากลัวมากค่ะคนสมัยนี้นะคะ
จริงค่ะ
น่ากลัว
ข่าวต่อไปกันนะคะ มีป้าข้างบ้านนะคะของคุณแมงปอนะคะได้ ทำการ เชื่อไหมคะว่าบ้านกำแพงบ้านสูงนะคะแต่วางของสูงขึ้นมามากเลยค่ะ
เหรอคะ อื
ทำให้ข้างบ้านได้เดือดร้อนนะคะจนคุณแมงปอเนี่ย
ม
ได้ทำการแจ้งร้องเรียนไปทางหน่วยต่างๆแต่ก็ยังไม่มีหน่วยไหนเข้ามาดูแลเรื่องนี้นะคะ ก็รกมากจนของสูงของแข็งของเบาตกลงมาข้างบ้านของเขานะคะทำให้เกิดการเสียหายได้นะคะ ค่ะแล้วก็จะเป็นยังไงตอนนี้ก็รบกวนหน่วยงานต่างๆนะคะช่วยเข้ามาดูเข้ามา คุยกับคุณแมงปอด้วยนะคะเขาเกิดความเสียหายมากค่ะ
อืมอันตรายนะคะแบบนี้นะ
ค่ะ อันตรายมาก เรามาข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมา ฟังเรื่อง ดารากันบ้างนะคะ เราลองฟังข่าวดีกันมั่ง คุณญาญ่ากับคุณณเดชน์ได้เลื่อนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงแล้ว ในตอนนี้และยังมีข่าวในการ แต่งงาน หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานหลายปี ฝ่ายชายมีการทำเซอร์ไพรส์ด้วยการคุกเข่าสวมแหวนหมั้นเป็น
โห
แหวนเพชร 12 กะรัตเลยทีเดียว
เยอะมาก
ส่วนแต่งงานวันไหนรอประกาศจากทาง เจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกที หรือรอทาง ให้ทั้งคู่มาอัปเดตอีกครั้งนะคะ
โหยินดีกับคุณญาญ่าและคุณณเดชน์ด้วยนะคะยินดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะยินดี
ค่ะ
ค่ะวันนี้ข่าวของเราก็หมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะคะพวกเราลาไปก่อนค่ะ
ด้วยค่ะ